สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราพามาชมรีวิวสวยๆ จากทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ เป็นรถเดิมๆ รถ D-Max 2018 นะคะ คันนี้สีประตูยกสูงสีขาวมุกนะคะ วันนี้มาจัดเป็นชุดหน้านะคะ ก็คือแปลงหน้านะคะ เป็นตัว mu-X กับกระจัง mu-X ใช้ร่าง mu-X นะคะ ของ 2023 นะคะ เป็นตัวท็อป แต่ว่ายังคงใช้สเต็ปไฟเดิมนะคะ ที่เป็นไฟ Blue Power นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ งานสนิทงานเนียนเข้ารูปทุกจุดเลยนะคะพี่ๆ นี่หล่อๆเลย เป็นสีขาวมุกนะคะ ตัดต่อเข้ารูปนะคะ แบบนี้เลย ตัดเส้นลวดลายนะคะ ด้วยสีเทานะคะ จะเหมือนเป็นของ mu-X เลย 2023 นะคะ ที่เต็มระบบกันเลยนะคะ ก็จะรับมากับช่องลมนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก LED ข้างล่างนะคะ มาพร้อมกับฝาครอบไฟตัดหมอกนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย นี่ เป็นตัวยกสูงนะคะ อะไหล่ที่ใส่ให้นะคะ ก็จะเป็นอะไหล่แท้เบิกใหม่หมดเลยนะคะพี่ๆเห็นไหม สวยๆเลยนะคะ กระจังหน้าครบชุดแบบนี้เลย หล่อลงตัวค่ะหนึ่งคันนี้นะคะ นี่เป็นสีขาวมุกนะคะ สี่ประตูหนึ่งลำวันนี้จะมารับรถกลับแล้วนะคะ คันนี้เคลมประกันนะคะพี่ๆคันนี้ชนมานะคะ แล้วก็มาเข้ามาเคลมประกันกับทางร้านนะคะ อันนี้จะซ่อมให้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมรับรถกลับบ้านได้เลย นี่แบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะหนึ่งคันค่ะ เต็มระบบเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินสดหรือว่าเคลมประกันนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่บางนาตราดกม 14 นะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0838947603 นะคะ นี่ป้ายหน้าร้านชัดเจนนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหรือว่าทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ เรียบร้อยขอบคุณลูกค้ามาก ๆ เลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้นะหล่อๆหนึ่งคันค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ